สวัสดีค่ะ พบกับช่อง ฟอร์ฟาร์ม เกษตรผสมผสานกันแล้วนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆสวัสดีครับวันนี้เราจะมาทำข้าวครัวกันนะคะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ได้ไปทุ่งไร่ทุ่งนากันแล้วเนาะค่ะ วันนี้เราก็จะเอาวัตถุดิบที่คุณยายปลูกไว้ที่ทุ่งนามาแปรรูปกัน นั่นก็คือเจ้ามะเขือเทศนั่นเองนะคะ เราจะเอามาทำเมนูน้ำพริกอ่องกันใช่ไหมคะเด็กๆ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับอ่ะอันดับแรกเรามา
หั่นมะเขือ
แนะนำ
แนะนำ
วัตถุดิบ
วัสดุ
วัตถุดิบค่ะ
วัตถุดิบ
วัตถุดิบกันก่อนเลยนะคะอ่ะมีอะไรกันบ้างคะ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ
มะเขือเทศค่ะ
มี
รากผักช
รากผักชีี กระเทียมหอมแดงพริก
หอมแดง พริกแห้ง
พริกแห้ง
หมูบด
หมูบด แล้วน้ำมะขามค่ะ
น้ำ
แล้วก็มีกะปิ
กะปิ เกลือ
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 น้ำตาล
น้ำตาล น้ำมัน
โอเคค่ะ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเราจะมาหั่นมะเขือเทศกันก่อนนะครับ
หั่นขนาดประมาณไหนครับพี่
ขนาดเป็นชิ้นเล็กๆครับ
โอเคค่ะ หั่นเลยค่ะ ระวังมือด้วยนะคะ ในขั้นตอนที่น้องกำลังหั่น ผู้ปกครองช่วยดูด้วยนะคะ เผื่อว่ามีดจะบาดมือน้องเนาะ ค่อยๆหั่นไปเลย ค่ะ เราก็หั่นไปเรื่อยๆนะคะ เป็นชิ้นเล็กๆ ระวังมือด้วยนะคะพี่ชิครับ เอ ไปเสร็จแล้ว
และอยู่สองลูกสุดท้าย
เอ๊อีกสองลูกสุดท้าย มะเขือเทศเราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยกันแล้วนะคะ ก่อนที่จะนำมาหั่นนะคะ โอเคค่ะ ต่อไปเราก็พักมะเขือเทศที่เราหั่นไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำเครื่องแกงกันนะคะ เดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะ
อย่างต่อขั้นตอนต่อไปเราจะนำเครื่องแกงมาปั่นนะครับ
ครับผมมีอะไรบ้างครับ ใส่อะไรบ้างครับ
ใส่
พริกนะคะ
พริก
พริกมีตามความชอบนะคะ ถ้าสมมติว่าใครชอบกินเผ็ดก็ใส่ไปเยอะๆได้เลย อันนี้เราจะใส่เฉพาะรากผักชีนะคะ ใบผักชีไว้ใส่ตอนท้ายนะคะ ก็คือใส่ไว้ตอนเสร็จแล้ว ค่ะ ต่อด้วยกระเทียมค่ะ แล้วก็จะมีหอมแดงค่ะ จากนั้นค่ะ เราก็เอาส่วนส่วนประกอบที่เราใส่ไปเมื่อกี้เอาไปปั่นก่อนค่ะ
ต่อไปก็ใส่เกลือหนึ่งช้อนครับ
ครับผม ก็
กะปิหนึ่งช้อนครับ
โอเคครับผม งัดขึ้นเฉยๆครับ นั่นแหละ พอดีนะครับอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มครับ โอเค เราก็ปั่นต่อไปอีก จนกว่าส่วนผสมจะเข้ากันนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะมาผัดพริกแกงที่เราปั่นเมื่อสักครู่นี้นะคะใส่น้ำมันลงไปเลยครับ โอเคครับพอแล้วครับอย่าใส่เยอะมากครับ โอเค รอให้น้ำมันเราร้อนนิดนึงนะคะแล้วเราค่อยใส่พริกแกงลงไปค่ะดูซิน้ำมันเริ่มร้อนยังวิธีการสังเกตว่าน้ำมันเริ่มร้อนยังจะดูมันจะมีฟองอากาศขึ้นมาตรงน้ำมันนะคะ ใช่แล้วเริ่มแล้ว ทีนี้ลองเอา เครื่องแกงที่เราทำเมื่อสักครู่นี้ลองใส่ไปหน่อยนะครับ อย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันกระเด็นใส่ตัวเองเพราะว่ามันมีน้ำด้วย อ่ะโอเค มาทีนี้ เดี๋ยวจากนั้นนะคะเราเอาเครื่องแกงลงไปผัดเลยเดี๋ยว โอเคค่ะในระหว่างนี้นะคะเราก็ผัดพริกแกงของเราให้หอมนะคะ ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ เราได้เชฟมือดีจากพระนครนะคะมาทำการ เชฟก็จะผัดไปยิ้มไปมีความสุขไปนะคะ มีกลิ่นหอมยังครับพี่ เชฟถึงขั้นเอาหน้าชะโงกไปดมเลยนะคะ สุดยอดของการเป็นเชฟจริงๆค่ะ เราก็คอยสังเกตนะคะว่ามันเริ่มมีกลิ่นหอมหรือไม่ก็เครื่องแกงเราเริ่มสุกยัง สำหรับเมนูของเราเมนูนี้ก็คือ อร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้นะคะ โอเคค่ะผัดไปเรื่อยๆแล้วค่ะโอเคเริ่มเริ่มหอมเริ่มสุกแล้วเครื่องเทศเราเริ่มสุกแล้วจากนั้นเราใส่หมูสับลงไปเลยค่ะน้องไอซ์คะรบกวนเอาหมูสับให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นผู้ช่วยมาจากพระนครเหมือนกันนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปนะคะพี่ระวังกระเด็นใส่ตัวเองด้วย โอเคค่อยๆครับ เอาหมูใส่กระทะนะพี่ไม่ใช่ใส่ข้างกระทะ เอออย่างนั้นแหละ ยอดมากเลย ผู้ช่วยคะช่วยถือจานค่ะสุดยอดมากเลยค่ะ ในระหว่างที่ เชฟของเราผัดไปนะคะ เราก็จะให้เห็นอิริยาบถของผู้ช่วยเชฟค่ะ เต้นดีๆค่ะเต้นสวยๆ เชฟก็ตั้งใจผัดอย่าง เกรงๆไปผัดไปเกรงไป ผัดไปอมยิ้มไป วันนี้เราจะได้กินไหมคะเชฟ
ต้องได้กินครับ
ต้องได้กินครับโหเชฟมั่นใจมากเลยครับ โอเคค่ะเมื่อ เราผัดหมูเริ่มสุกแล้ว เราก็จะใส่มะเขือเทศที่เราหั่นไว้ลงไปเลยนะคะผู้ช่วยคะรบกวนมะเขือเทศด้วยค่ะผู้ช่วยคะ
มาแล้วค่ะ
โอเคค่ะ
รวดเร็วทันใจ
ค่อยๆใส่ลงไปนะคะ โอเค แล้วเราก็ผัดต่อไป ผัดต่อไปจนกว่ามะเขือเทศของเราจะสุกนะคะ ในขั้นตอนนี้ถ้าสมมุติว่ามันแห้งเกินไปเราสามารถใส่น้ำได้นะคะแต่ว่าในส่วนนี้เราจะไม่ใส่ค่ะเพราะว่าเราจะเอาน้ำจากมะเขือเทศนะคะ ให้มันซึมออกมาให้มันละลายออกมาค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราผัดต่อกันไปเลยนะคะ เชฟคะ อาหารของเราเป็นไงบ้างคะตอนนี้ ใช่ไหมคะเชฟ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะใช่ไหมคะผู้ช่วยเชฟ
รายการ
ใช่ค่ะผู้ช่วยผู้ช่วยเชฟกำลังทำกำลังเต้น กำลังเต้นให้เชฟดูนะคะซึ่งเชฟกำลังเครียดมากตอนนี้ โอเค อ่ะต่อไป ได้ที่แล้วเราก็ปรุงค่ะเชฟ การปรุงของเรามีอะไรบ้างผู้ช่วยเชฟรบกวนหยิบวัตถุดิบให้เชฟด้วยค่ะ อันดับแรกเลยค่ะเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ นี่ค่ะน้ำมะขามเปียกเราใส่ไปก่อนนะคะสักสองช้อนค่ะ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะเพราะว่า เราไม่ได้เน้นเปรี้ยวค่ะโอเคค่ะเชฟ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นน้ำตาลทรายค่ะผู้ช่วยคะรบกวนด้วยค่ะ
หนักจัง
น้ำตาลทรายค่อยๆเปิดนะคะ น้ำตาลทรายเราใส่ไปที่หนึ่งช้อนค่ะ โอเคค่ะ ขอช้อนเล็กนะคะเราใส่ไปที่สองช้อนเลยค่ะโอเคค่ะใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปอีกค่ะเชฟใส่ไปอีกค่ะโอเคค่ะเชฟยอดมากเลย จากนั้นนะคะผู้ช่วยคะรบกวนเอาเกลือด้วยค่ะ
เกลือเหรอครับ
ในระหว่างที่ปรุงนะคะเราอย่าใช้ไฟแรงนะคะ
หนักไม่แพ้กัน
นี่ค่ะเชฟคะเกลือค่ะเกลือเราใส่แค่ครึ่งช้อนก็พอนะคะ เพราะว่าเราใส่ทั้ง ตอนที่เราปั่นเครื่องแล้ว
น้ำมันจะเค็มเหรอ
ใช่ค่ะ แต่ว่ารสชาติน้ำพริกอ่องของเราเราจะเน้นไปที่เค็มหวานแล้วก็เปรี้ยวสามรสนะคะ
เผ็ดด้วย
ใช่ค่ะเผ็ดด้วย
เปรี้ยวหวานมันเค็ม
ใช่ค่ะ เราก็ผัดให้เครื่องเข้ากันนะคะ ไป โอเค
เป็นไงคะเชฟ
ซ้ายนะครับ
ฝา
ค่ะอ๋อเชฟกลัวแมลงตกไปในที่กระปุกวัตถุดิบของเรานะคะก็เลย รบกวนให้ผู้ช่วยเชฟปิดฝาค่ะ
เงินสิตก
อ๋อมันจะตกโอ้ยโอ้ยเว้าอีสานได้อยู่บ่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ว่าได้ว่าได้โอ้ยเว้าว่าได้
ไม่ได้
น้องปิดดียังคะปิดสนิทยัง
ดีแล้วครับเอา
อ้าวยังไม่ปิดสนิทเลย
เอา
ปิดให้สนิทด้วยค่ะ
สนิทแล้วอันนี้ก็สนิทแล้ว
โอเค โอเคค่ะเยี่ยม very good โอเคเอา ถึงขั้นตอนสำคัญแล้วค่ะเชฟ
ขั้นตอน
การชิมค่ะ
อืมอร่อยไหมคะ
เป่าก่อนนะคะ เอาชิมค่ะชิม
อร่อยไหมคะ
เป็นไงบ้างครับ เปรี้ยวค่ะรบกวนใส่
น้ำตาล
น้ำตาลอีกค่ะเชฟ น้ำตาลขอสักสามช้อนเลยนะคะ
เดี๋ยวผมตักให้คุณ
เปรี้ยวมากเลยค่ะ เอ่อผู้ช่วยคะรบกวนเอาน้ำเปล่ามาด้วยค่ะ
น้ำเปล่าเหรอคะ นี่ขวดนี้ได้ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ โอเคค่ะ เปิดด้วยค่ะผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยจะให้เทใส่ไม่ได้ค่ะไม่ให้ค่ะ อย่าให้มันแห้งเกินไปนะคะโอเค
น้ำตาลหก ว้าวอร่อยไหมคะ
ยังไม่ได้ชิมเลยค่ะเพิ่งจะปรุงรอบ
อ๋อเหรอ
รอบที่สองค่ะ แต่เรามาถูกทางกันแล้วนะคะเชฟไม่เผ็ดมากค่ะ
เยี่ยม very good ข่อยมัก
คอยมากบอกคอยมากเพชรบอก
บ่เผ็ด บ่เผ็ดบ่เผ็ดข่อยมัก
บ่เพชรบ่เพชรอ๋อ ขอกินอีกรอบนะคะเชฟ
บ่ครับ วันนี้เชฟเรามาแรง
โอเคค่ะได้แล้วค่ะ
ใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเรา ผัดต่อไปอีกสักพักหนึ่งนะคะ
รสชาติไหนขึ้นขึ้นมาก่อนเพื่อนที่
อร่อยสิคะรสชาติอร่อยสิคะ
เข้าไป ไม่มีนะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราผัดไปเรื่อยๆก่อนนะคะ
เสร็จแล้วนะคะกับเมนูที่เราทำน้ำพริกอ่องนะคะ
เรียบร้อยนะคะ กับเมนู
ถ้าทุกคนชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ไลค์ กดแชร์
subscribe กดติดตามกดกระดิ่งให้เยอะๆนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย